โอเคฮะ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Kuroki กันอีกแล้วนะผม ก็ช่วงนี้ถือว่าวันนี้มาอาทิตย์ละสองคลิปแล้วกันนะผม เพราะว่าอาทิตย์หน้าเดี๋ยวก็มีเรียนถึงจันทร์ถึงพุธอีกแล้วผม ก็เลยจะขออัพคลิปเป็นอาทิตย์ละสองคลิปแล้วกันนะครับผม ก็วันนี้นะครับ วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องอีกแล้วนะครับผมเกี่ยวกับเรื่องที่มีชื่อว่าหงส์ยักษ์วัดห้วยลึกประจวบคีรีขันธ์นั่นเองครับผมโอ้อยากจะบอกว่าเรื่องนี้หลายคนน่าจะเคยได้ยินหรือเคยได้ฟังเรื่องนี้แล้วนั่นเองนะครับผม และก่อนจะไปฟังเรื่องของผมยังไงก็ฝากกดไลค์กันเลยนะครับผม แล้วก็เพื่อให้เป็นการพลาดเสียเวลานะครับผมเราไปรับชมรับฟังกันเลยครับผมหากใครที่ได้มีโอกาสเดินทางไปเที่ยวภาคใต้โดยใช้ทางถนนเพชรเกษม เมื่อเข้าสู่เขตตำบลนาหูกวาง อำเภอทับสแก จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ก็คงจะเคยได้ยินเรื่องหงส์ยักษ์สีทองตัวใหญ่ที่ตั้งยืนเด่นเป็นสง่าฝั่งถนนขาเข้าจังหวัดอยู่ริมทางหลวงแน่นอน ถึงแม้จะอยู่ห่างไกลก็ตาม แต่ด้วยความที่ถนนบริเวณนี้มักจะมีช่วงหนึ่งที่เป็นเนินและความสูงของหงส์ก็ทำให้สามารถมองเห็นได้ และยิ่งรู้สึกน่าค้นหาเมื่อหงส์ตัวนี้อยู่หน้าวัดห้วยลึกเปรียบเสมือนแลนด์มาร์ค แต่ทั้งที่จริงแล้วหงส์ยักษ์ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นเพื่อให้มีวัตถุประสงค์ให้คนมาลงเที่ยวถ่ายรูปแต่อย่างใด เพื่อแสดงว่ามาถึงจังหวัดประจวบแล้ว แถมยังมีตำนานเล่าขานที่ทำให้หลายคนน่าสงสัยและอยากรู้เรื่องราวของมันอีกด้วย ซึ่งจุดกำเนิดของหงส์ยักษ์ที่ผมหาข้อมูลมาได้ก็ค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับผม เพราะเรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับผม ชาวอำเภอทับสแก จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้เล่าสืบต่อกันมา หงส์ยักษ์ได้ถูกสั่งสร้างโดยพระครูไพศาล เจ้าอาวาสวัดห้วยลึก อำเภอทับสแก จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โดยให้ทีมช่างจากบ้านหนองทอยเป็นผู้สร้าง โดยการนำเหล็กที่เป็นวัตถุ ซึ่งเคยใช้จากการสร้างทางรถไฟเก่ามาทำเชื่อมต่อเป็นโครงเหล็ก และใช้ปูนโบก ปั้นตามแบบที่พระครูต้องการจะกลายเป็นรูปร่างหงส์ยักษ์ที่แต่ก่อนเคยมีสีขาว ลักษณะของหงส์ยักษ์นั้นจะหันหน้าออกไปทางถนนเพชรเกษม ซึ่งขนาดความยาวของปากหงส์ที่แหลมก็มากจนออกมากลางถนนกันเลยทีเดียว ซึ่งความจริงแล้วหงส์ยักษ์วัดห้วยลึกนี้ถูกสร้างขึ้นมาก่อนที่จะมีถนน ซึ่งตอนนั้นบริเวณวัดยังคงเป็นสวนป่า และมีหมู่บ้านประปราย เมื่อมีการสร้างและขยายถนนหลวง จึงทำให้กินพื้นที่หน้าวัดจนบรรจบกับจุดที่สร้างหงส์พอดี ด้วยที่มาอันไม่แน่ชัดและวัสดุต่างๆ ก็ทำเอาหลายคนเริ่มจะขนหัวลุกกันแล้ว ซึ่งตำนานเรื่องนี้เนี่ยก็ค่อนข้างน่ากลัวและน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับผม รวมถึงน่าฟังในการเอาความบันเทิงเลยด้วยนะครับผม ซึ่งเรื่องนี้มันบอกว่า ในระยะแยกของการสร้างถนนทางหลวงเพชรเกษม เพื่อ เดินทางลงใต้ เจ้าหน้าที่ต่างเคยลงความเห็นว่าอย่าให้มีการทุบหงส์ยักษ์ นี้ เพราะมันเปรียบเสมือนจิตวิญญาณของวัดและชาวบ้าน ซึ่งอยู่มาก่อน ที่จะมีถนนและไม่สามารถทำได้ จึงยิ่งมีเรื่องราวชวนขนหัวลุกของหลายคนบอกต่อกันมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ก็ยิ่งทำให้ไม่มีใครกล้าไปแตะต้องหงส์ยักษ์แม้แต่คนเดียว ตั้งแต่พวกนายช่างต่างก็ฝันเห็นหงส์ยักษ์ตัวนี้มา กระทบก่อนที่จะรื้อออก ไหนจะงูยักษ์ที่อยู่บนปากของหงส์ยักษ์ด้วย ที่หลายคนเจอกันมากสุดในสมัยก่อนที่จะเล่าตรงกันมากที่สุดก็คือ ในขณะที่ ขับรถผ่านหงส์ยักษ์ตอนกลางคืนบนถนนเพชรเกษม เจอหงส์ยักษ์ที่วิ่งออกมาบนถนนตัดหน้ารถจนเกิดเสียหลัก และบางคนก็ถูกระฆังบนปากของขนาดใหญ่ตกลงมาใส่จนเสียชีวิตก็มี ในช่วงนั้นทุกชาวบ้านที่ผ่านมามักจะตกใจที่เห็นปากของหงส์มักมีคราบสีแดงเหมือนเลือดตลอดเวลา จนกลายเป็นเรื่องเล่าขานกันว่าหงส์ยักษ์นั้นอยู่โดดเดี่ยวจึงเหงา บางตำนานก็บอกอีกว่าไม่มีใครทำการไหว้หรือให้อาหารจึงออกไปจับคนมาเป็นเครื่องบูชาตัวเอง ทางวัดห้วยลึกจึงทำการล่ามโซ่ไว้ที่ขา ทาเป็นสีเหลืองใหม่ทั้งหมด และสร้างหงส์ลูกไว้เคียงคู่กันเพื่อไม่ให้หงส์ยักษ์เหงาจนออกไปเพ่นพ่านสร้างอันตรายให้กับใครอีก ซึ่งถ้าพูดถึงหงส์ยักษ์ในวัดห้วยลึกในปัจจุบันนะครับผม ก็คือผู้คนที่เดินทางบนถนนเพชรเกษม และผ่านหงส์ยักษ์มันจะต้องถ่ายรูปหงส์เก็บไว้เป็นที่ระลึกเพื่อเป็นจุดเช็คอินว่าตัวเองได้มาถึงจังหวัดประจวบแล้ว และหลายคนมักจะจอดรถเพื่อนำดอกไม้มาไหว้ขอพรหงส์ยักษ์ แม้เวลานี้จะไม่ค่อยมีใครประสบพบเจอเรื่องราวพิศวงเหมือนแต่ในอดีตแล้ว แต่ทุกครั้งที่หลายคนขับรถผ่านสยาม หรือกลางคืน หรือง่ายๆก็คือผ่าน ในตอนสนธยาหรือกลางคืนมันจะรู้สึกระแวงเมื่อเห็นหงส์ยักษ์ที่กำลังจ้องมองอยู่ดีนะครับผม แล้วก็เป็นไงกันบ้างฮะสำหรับเรื่องราวของหงส์ยักษ์วัดห้วยลึกประจวบคีรีขันธ์นั่นเองครับผมเพื่อจะบอกว่าเรื่องนี้ ก็น่าสนใจไม่แพ้กันเลยครับผมก็รู้สึกอยากไปเช็คอินที่นั่นอยู่พอดีครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าอาจจะทำเป็น vlog ก็ได้ครับผมคลิปนั้นคลิปนี้ก็เดี๋ยวโอกาสหน้าทำแล้วกันนะครับผม โอเค ถ้ารักกันชอบกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมอีกนะครับผมและถ้าหากพูดจาคำไม่สุภาพหรือผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมและสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ